แจก Trade Setup หรือว่าท่าไม้ตายที่ผมใช้ในการทำกำไรด้วยรูปแบบการเข้าจุดกลับตัวแบบปลายไส้บนกราฟตลาดทองคำเลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกราฟไปพร้อมๆกัน ว่าผมเองมีไอเดียอย่างไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ และก็ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังจะดูคลิปนี้นะฮะก็คือกดติดตามกันไว้ ถ้าเกิดวันนี้เราชื่นชอบในการเทรดทองคำแบบเดียวกันก็สามารถเข้ามาดูกันมาพูดคุยกันในไลฟ์นะครับของผมได้เลยในช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้เลยนะครับผมในกราฟวันนี้เองเนี่ยนะครับในวันที่ผมถ่ายทำอยู่เนี่ยนะฮะกราฟเองก็ขึ้นมาทำ all time high เลยนะในราคา สามห้าศูนย์แปดเอ่อวันนี้เป็นวันอังคารนะฮะซึ่งเปิดมาจากวันศุกร์ขึ้นมาวันจันทร์ก็ all time high ไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้วันอังคารก็ขึ้นไป all time high อีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเจอกราฟในลักษณะแบบนี้ เราอาจจะจำเป็นต้องปรับตัวด้วยการเทรดด้วยสิ่งที่เรียกว่าโซน ในช่วงนี้ผมจะใช้เรื่องของโซน sniper เรื่องของโซน ดี แซด วี โซน อันนี้ ดี แซด วี โซนจะเข้ามาช่วยสภาวะตลาดแบบนี้ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ เพราะว่า ดี แซด วี มันอ้างอิงจาก volatility นะครับที่กราฟมันมีความผันผวนในอดีต แล้วมันจะถูกคำนวณมาเป็นโซน buy และโซน sell ให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเช่น หน้าตามันจะเป็นแบบนี้อ่าเห็นภาพไหมฮะ ซึ่งอันเนี้ยโซนนี้ไปถึงตั้งแต่ตอนช่วงแปดโมงไปรับโซนแล้วก็ราคาก็ลงมาแบบสวยงามมากๆ นอกจากคำว่าโซนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าแล้วผมมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราจะดูกราฟเปล่า หรือเราจะใช้ indicator มาช่วย confirm เนี่ยนะครับ แน่นอนถ้าเกิดเราจะหาจุดกลับตัว สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการหาโซน และผมเอง confirm จากตัวเองเลยนะว่า ดี แซด วี ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้เพิ่มเติมก็คือตัว ดี แซด วี มันจะมีค่า period day เช่น อยากอยากได้การกลับตัวของกราฟในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา เราสามารถเปลี่ยนค่าตรงนี้ได้นะครับ โซนก็จะถูกเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดช่วงนี้เลยนะฮะ ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์นี้ กราฟมันมีความผันผวนที่สูงมากเลย กรอบการวิ่งมันสูงมากกว่าที่เขาจะเกิดการกลับตัว เราก็สามารถปรับจาก สามสิบ เนี่ยลงเป็น ยี่สิบสี่ ก็ได้ หรืออยากได้แบบแคบๆเลยอาจจะเป็น สิบ วันก็ได้ ถ้าเกิดภายใน สิบ วันนี้กรอบการวิ่งมันกว้างมาก เราก็จะได้โซนการกลับตัวที่กว้าง แต่ว่าก็จะ safe เรื่องของความปลอดภัยทั้งโซน buy แล้วก็โซน sell นั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆคือผมจะใช้โซน ดี แซด วี อันนี้เป็นพระเอกของผมในช่วงนี้เลยนะครับ แต่นอกจากเรื่องของ ดี แซด วี แล้วมีอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ดูได้บ้างนะครับ เรามาดูกันว่าแล้วถ้าเกิดเราไปเจอ กราฟแบบนี้อ่าอย่างเช่น อันนี้ขึ้นมารับโซน ดี แซด วี แล้วจริงๆ ตรงนี้มีโซน sniper ด้วยมันก็ลงมา เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในในกลุ่มใน commu ก็บวกกันไป ถูกไหมฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หลังจากที่กราฟเนี่ยมันมีการไปรับโซนเขากดตัวลงมากี่จุดเรามาดูกัน กดตัวลงมามากกว่า สามพันแปดร้อย จุด แล้วเกิดการกลับตัว เนี่ย อย่างเช่นแบบนี้ ดี แซด วี ก็จะถูกคำนวณว่า อ๋อ โอเค ค่า volatility หรือค่าความผันผวน เวลาที่กราฟมันวิ่งไปประมาณสัก สามพันแปดร้อย จุด มันจะเกิดการกลับตัวนะ เนี่ย มันก็จะถูกนำมาเป็นการเก็บสถิติแล้วโซนก็จะถูกคำนวณตามการกลับตัวของกราฟแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ย ดี แซด วี มันก็เลยให้จุดกลับตัวที่ค่อนข้างแม่นยำสูง แต่ถ้าเกิดเราจะใช้เรื่องของตัวกราฟเปล่ามาช่วยนะครับ ก็คือการอ่านโครงสร้างของเรื่องของตลาดแล้วก็เรื่องของตัวราคาของแท่งเทียน เอามาประยุกต์ช่วยกันได้ อย่างเช่นถ้าเกิดกราฟมันกดตัวลงมาต่ำแบบนี้เนี่ย เราสามารถใช้เรื่องของ market structure อย่างตรงนี้นะครับ เราสามารถมองได้ว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่ากำลังเกิด change of character หรือว่าได้เสียโครงสร้างขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดเราจะ confirm ว่าเนี่ยอันนี้คือลงจริงๆนะครับ กราฟจะต้องทะลุ swing low อันนี้ไปให้ได้ เพื่อให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า break of structure หรือว่าเกิด บี โอ เอส นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น กราฟก็ดึงตัวขึ้นมาเลย แต่เป็นการขึ้นในลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าเป็น bearish flag อ่าเป็นเหมือน up trend ขึ้นนะครับ เป็นเหมือน up trend ขึ้น up trend แบบนี้มีอะไรบ้างที่เราสามารถดูได้บ้างนะครับเดี๋ยวขอย้อนกลับมาอีกนิดนึง ถ้าเกิดเรามองดูประมาณนี้ เราจะรู้สึกว่ากราฟมันกำลัง sideway up หรือว่าเป็น sideway แล้วก็ทำทรงจะขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรามองเรื่องของตัว pattern ของกราฟ ผมเองก็มองเป็น pattern ของกราฟว่า ถ้าเกิดเราจะมองแบบนี้ เราก็สามารถมีโอกาสจะมองเป็น bearish flag ได้คำถามคือ bearish flag คืออะไร bearish flag นะครับ มันคือรูปแบบแท่งเทียนที่เป็น pattern ของกราฟที่จะมีลักษณะของการทิ้งตัวกราฟลงมาแบบนี้ครับฟึบแล้วก็จะเกิดการ sideway up ขึ้น sideway up ยก high ยก low แบบนี้ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาแบบนี้ เวลาที่เราใช้เรื่องของตัวกรอบ trend line channel line แบบนี้ เวลามาตีเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย นี่กราฟมันกำลังจะมีการปรับตัวขึ้นหรือเปล่า อ่า นะฮะ อันนี้เป็น pattern ของ bearish flag นะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเราเราเจอ pattern แบบนี้เราจะเข้าตรงไหนได้บ้าง จุดที่เราสามารถเข้าได้มีทั้งหมดอยู่ สอง จุดนะครับ จุดแรกก็คือจุดที่เป็นสัมผัสบริเวณแนวต้าน หรือเส้นที่เป็นบนกรอบ trend line แบบนี้ กับจุดที่เราจะต้องใจกล้าหน่อยนะฮะ ก็คือการ follow sell ตอนที่มันหลุดแนวรับเลย แต่มันต้องหลุดต้องต้องหลุดลงจริงๆนะ เพราะถ้ามันไม่หลุดมันอาจจะ sideway แล้วดึงกลับขึ้นไป เราอาจจะโดน stop loss ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะรอ confirm หลุดแบบนี้อาจจะใช้เรื่องของตัวเส้น indicator อี เอ็ม เอ เข้ามาประกอบด้วย แต่คราวนี้เนี่ย อันนี้มันคือ bearish flag โดยทั่วไป โดยทฤษฎี โดยที่คนส่วนใหญ่ที่เคยเรียนเรื่องของ pattern ของกราฟ ก็จะเข้าใจเรื่องนี้ถูกไหมฮะ แต่ทีนี้วันนี้ที่เรากำลังเจอกับกราฟเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น bearish flag ที่ไม่ปกติ เออ ไม่ปกติยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน คือสิ่งที่กราฟเนี่ยนะครับ มันมีการ sideway up ขึ้นมา sideway up ขึ้นมา sideway up ขึ้นมา เห็นไหมฮะ มาสัมผัสที่บริเวณแนวรับมันก็เด้ง สัมผัสที่แนวต้านมันก็ย่อ จนกระทั่งมันขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเกิดเรามองว่านี่คือ bearish flag นะครับ ลองดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร กราฟทะลุกรอบ trend line ถ้าเราใช้เรื่อง trend line ปกติเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเบรกขึ้นแล้ว ทะลุแนวต้านแล้ว มันมีโอกาสที่จะไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องของคำว่า liquidity หรือว่าเรื่องของตัวศาสตร์ smart money concept เนี่ย bearish flag อันนี้ผมแชร์ในอีกมุมหนึ่งเนาะ bearish flag เนี่ย มันคือสิ่งที่มนุษย์จินตนาการขึ้นมา มันคือรูปแบบ pattern ที่เราจะเล่นในลักษณะของการ break out นะครับ break out ไปตามรูปแบบของแท่งเทียน ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิดขึ้นแบบนี้ซ้ำๆ จนเป็น pattern ที่ถูกถ่ายทอดเป็นทฤษฎีนะครับ แบบต่อๆกันมา แต่ในพฤติกรรมและหน้างานจริงๆ มันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ หลังจากที่เราเจอว่ากราฟ bearish flag มันมีการจะต้องลงนะครับ ตามทฤษฎีคือมันจะต้องลง แต่ถ้าเป็นเรื่องของ liquidity กราฟวันนี้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะมีการขึ้นไป sweep หรือว่าไปกวาด liquidity ออกนะครับคำว่า liquidity มันก็คือการกวาดสภาพคล่องออกนะครับ เคลียร์สภาพคล่อง เคลียร์สภาพคล่องถ้าเกิดผมแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆเลย คือแน่นอนว่าคนที่เล่น bearish flag เขาก็จะเก็งว่ามันจะต้องลง มันจะต้องลงแน่นอน เขาก็จะ sell ไม่แนวต้านก็ sell ตอน break out follow แนวรับเลยแม้เป็นแนวรับก็จะจะให้มันลงให้ได้ว่ารอบนี้จะต้องเบรกแน่นอนถูกไหมฮะ แต่กราฟนะฮะ advance ขึ้น คือก็ขึ้นไปเลยเคลียร์ข้างบนก่อน แล้วค่อยทำการทิ้งตัวลงมา อย่างเช่นในภาพนี้ ทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าถ้าเกิดเราเจอลักษณะแบบนี้เราควรที่จะทำการเข้าเทรดยังไง การที่เราจะเข้าเทรดนะครับ เราอาจจะต้องรอดูว่าในบริเวณโซนข้างบนที่มันมีการเบรกมาแล้วเนี่ย มันมี order block มันมี supply ที่บริเวณตรงไหนบ้าง ก่อนที่เราจะปักใจว่าเราจะ buy ต่อ เพราะว่าจริงๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีกลุ่มก้อนนี้นะฮะที่มันมีแรง sell เทตัวลงมา เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันยังอยู่ในในแผนของ bearish flag มันยังมีโอกาสที่เป็นไปได้อยู่ แต่ถ้ามันเบรกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นมาแบบนี้ เราดูว่าแล้วบริเวณตรงนี้มันมี supply zone ไหม มันมี order block อยู่ไหม ถ้าเกิดมีเราก็มีโอกาสที่จะทำการเล่น sell ได้ sell ในจังหวะที่อาจจะเป็นจังหวะหลังเคลียร์ liquidity แบบนี้ไปแล้วก็ได้เช่นกัน และคำถามคือแล้วรูปแบบแบบนี้เราจะได้เข้าตอนไหน หรือผมเองได้เข้าตอนไหนนะครับ นี่เราเปิดมาดูนะ พอหลังจากที่มันขึ้นมาในราคา สาม สี่ เก้า สี่ เนี่ย อย่างเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปเรื่อง ดี แซด วี อย่างตัว ดี แซด วี เองก็มีโซนตรงนี้พอดีเหมือนกัน อันนี้นะครับคือเคยเป็นแนวต้าน และพอเวลาเราดูภาพใหญ่นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราเริ่มเห็นเป็น sideway up เราสามารถใช้ตัว Fibonacci Retracement นะครับ แล้วก็กางจาก Swing High วาดจากซ้ายไปขวามา Swing Low ตรงนี้ อ่ะ Swing High ผมเลือกที่จะตีจาก Swing High อันนี้ แล้วมา Swing Low อันนี้ เพื่อเอาภาพใหญ่เลย แล้วสังเกตตัวเลขนะฮะที่มีนัยสำคัญก็คือตัวเลข หกสิบเอ็ดจุดแปด และ เจ็ดสิบแปดจุดหก มันก็คือกล่องนี้ถ้าเกิดเราตีนะนะครับ เราตีโซนมันก็คือกล่องนี้ ทีนี้ทุกคนสังเกตไหมครับว่า พอตอนที่กราฟมันมีการบินขึ้นมาแล้วเนี่ย มันมาแบบมันมาบรรจบแบบพอดีพอดีเลย คือมันมาถึงโซนแนวต้าน ดี แซด วี มันมาถึงโซนที่เป็น Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด และ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ที่เราตีไว้ แต่อาจจะมาถึงแค่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ แล้วก็ทำการย่อเลย เห็นไหมฮะ มีอาการทันทีเกิดการย่อเลย คำถามคือแล้วมันย่อไปขนาดไหน ในจังหวะที่ตอนนั้นน่ะเราดูเรื่องของแท่งเทียนเนาะ price action ในหมวดของ engulfing เนี่ย เราก็สามารถที่จะทำการนะครับเข้า sell หลังจากที่มันยังไม่ผ่านตัวแนวต้าน ดี แซด วี แล้วก็ยังไม่สามารถนะฮะที่จะพ้นนะฮะในโซนของ Fibo อันเนี้ยผมก็เลยเลือกที่จะทำการเข้า sell อาจจะไม่ได้ sell ตรงนี้ปลายไส้เน้นๆ เพราะว่าผมรอ confirm แท่งเทียนให้มันปิดแท่งแล้วมี engulfing เป็นแท่งเทียนกลืนกินนะครับ มีสีแดงแบบนี้เกิดขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแท่งก่อนหน้า เห็นไหมฮะ อันนี้แท่งเนี้ยแท่งแดงเนี้ยปิดเป็นกลืนกินนะฮะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแท่งเขียว แบบเนี้ยเราสามารถที่จะเข้า sell ได้ ผมก็เข้า sell ไป โอ้โห จริงๆ ไม่ใช่เข้า sell ราคาปลายไส้ด้วยนะครับ แต่เราในเข้าในจังหวะที่มัน confirm เรียบร้อยนะครับ ในแถวแถวบริเวณประมาณแถวแถวนี้นะครับ ที่กราฟเริ่มมีการเทตัวลงมาแล้วนะครับ ประมาณช่วง แปดแปด แปดเก้า แบบนี้นะครับ และวาง ที พี ไปแบบคุ้มๆเลย Risk Reward หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม สามารถ run ได้เลย และกราฟเองก็ทุบลงมานะครับ ทุบลงมาอย่างแบบสุดมากสวยงามมากในชุดนี้นะครับ จริงๆ ตอนนั้นผมเล็งไว้ก็คือราคา เจ็ดสิบสาม จริงๆ แบ่ง ที พี หนึ่ง ที พี สอง มานะฮะ แล้วก็ ที พี Maximum ก็คือผมปิดไปที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า นี่คือสวยงามนะครับ ก่อนที่เขาจะมีการดึงตัวกลับขึ้นไป เห็นไหมครับว่าแม้ว่าในภาพรวมของตลาดมันจะเป็น up trend ก็ตาม มันจะเป็นเทรนขาขึ้นก็ตาม แต่ Set up Trade ที่เราฝึกมาที่เราเรียนมา หรือว่าที่เราเอามา back test ประกอบร่างจนเป็น Set up ในการเทรด มันก็ยังคงใช้ได้ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนได้แบบเห็น เฮ้ย แท่งเขียวเราจะรีบ buy ตามอย่างเดียว เทคนิคยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ trick หนึ่งที่ผมใช้ก็คือว่ามันมีอยู่แว็บแรกเหมือนกัน ที่ผมสารภาพเลยว่าผมเองก็รู้สึกว่ากราฟไม่เคยมาราคานี้มาก่อน สิ่งที่เราเคยเทรด เราไม่เคยเจอกราฟราคานี้มาก่อนอะไรว่า สามพันห้าร้อย สามห้าศูนย์แปด หรือแม้กระทั่งราคาปัจจุบันเนี่ยที่บันทึกอยู่เนี่ย อันนี้มันคือ ศูนย์แปด แต่ปัจจุบันคือราคา สามห้าสองเจ็ด นึกออกไหมฮะ เราไม่เคยเจอราคานี้เราไม่เคยเจอกราฟแบบนี้มาก่อน แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยคือพฤติกรรมของกราฟ เทคนิคที่เราใช้ ระบบที่เรามี ที พี เอส แอล ยังคงชัดเจน ยังคงใช้ได้ ขอแค่เราหนักแน่นในแผนเทรด มี ที พี เอส แอล ไม่ปล่อยลากนะครับ ปล่อยชนได้ทั้ง เอส แอล เราตามระบบและ ที พี ก็ต้องถือให้มันตามระบบเช่นเดียวกัน โดยสรุปแล้วนะครับ ถามว่าแล้วอันนี้มันลงได้เพราะอะไรบ้าง มันคือรูปแบบของ bearish flag ที่เป็นลักษณะคล้ายกันกับการเบรกหลอกนะครับ เบรกหลอกก็คือ fake out นะ แล้วก็ในบริเวณที่ fake เนี่ย ตรงนี้จริงๆ มันมี time frame เอ็ม สิบห้า ก็มี supply zone ด้วย แล้วมี ดี แซด วี zone ด้วย มี Sto Overbought ด้วย แล้วก็มี Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วย เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ indicator ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท่งเทียนกราฟเปล่า เราสามารถเอามาประยุกต์เพื่อช่วย confirm ในการเข้าเทรดหนึ่งครั้งได้ อันนึงที่น่าสนใจคือ แล้วถ้าเกิดเราเข้าตรงนี้แล้วมัน เอส แอล ล่ะ เอส แอล ห้าร้อย จุด เอส แอล เจ็ดร้อย จุด เราก็แค่ เอส แอล ไปตามระบบ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเจอกราฟที่มันตรงระบบ เรารู้ไงว่าเราจะเอาคืน หรือเทรดกลับมาได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่เราสามารถเทรดตามเทคนิคนะครับ เพราะในเทคนิคอ่ะในระยะยาวเรามองใน หนึ่ง เดือน สาม เดือนหรือ หนึ่ง ปีอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถเก็บสถิติได้ สามารถที่จะทำซ้ำได้นั่นเองนะครับ และหวังว่าทุกคนจะได้เห็นไอเดียเนาะนะครับในการเทรดด้วยสไตล์ของกราฟเปล่าบวกในเรื่องของการใช้ indicator ช่วย confirm มันดีมากนะครับ เรื่องของ ดี แซด วี นี่คือแบบให้เครดิตเขาเลยว่ามันคมมากๆนะครับ และเป็น indicator ที่ฟรีด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการติดตั้งก็สามารถ add ไลน์ แอท Ball Goldricher มาได้ อันนี้ยังไม่จบนะ ผมจบแผน sell ทีนี้เราเก็บ ที พี มากี่จุดลองดูกัน เราได้ ที พี กันมาในระดับพันกว่าจุดแล้ว ในมุมของผมผมมี goal ในใจว่า หนึ่ง วันผมต้องการกี่จุด เมื่อได้ตาม point เมื่อได้ตามเป้า ผมก็แค่หยุด แล้วหลังจากนั้นจะไปไหนก็แล้วแต่กราฟ ทุกคนดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจำได้ไหมครับ เราย้อนกลับไปในช่วงแรกที่ผมพูดนิดหนึ่งว่า กราฟเกิด change of character แล้ว แต่มันยังไม่ได้มีการยืนยันนะ ว่ากราฟจะเป็นเทรนขาลง แล้วอะไรล่ะที่มันจะยืนยันได้ว่านี่คือเทรนขาลง คือกราฟจะต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่า break of structure หรือว่า บี โอ เอส ซึ่งอันนี้เกิดยังฮะ ยังเลย การจะเกิด break of structure ได้จะต้องทะลุ swing low อันนี้ หรือว่าพูดง่ายๆคือ จะต้องมีการทะลุลง สาม สี่ เจ็ดสิบ ถึงจะเรียกว่าเป็น confirm trend ขาลง และหลังจากนั้นเราจะเด้ง sell เด้ง sell ก็ได้ พอมันไม่มี break of structure ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ทุกคนลองมาดูภาพนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสุดท้ายแล้ว เมื่อมันไม่ยังไม่หลุดโครงสร้างของขาขึ้น ยังไม่ยังไม่ confirm ขาลง กราฟสุดท้ายก็สามารถกลับมาขึ้นเหมือนเดิมได้ เห็นไหมฮะ ขึ้นเหมือนเดิมได้ ขึ้นเหมือนเดิมได้ ถามว่าตอนที่มันไปชน ดี แซด วี มีการย่อไหม ย่อนะครับ ย่อสวยด้วย ย่อกี่จุด ย่อไปก็ ห้าร้อย จุดนะครับ ใครตั้ง ที พี หนึ่ง ที พี สอง อาจจะได้ ที พี หนึ่ง แต่ ที พี ที่ สอง อาจจะยังไปไม่ถึง อาจจะชนหน้าทุนไปก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายก็บินขึ้นมา คำถามคือถ้าเราอธิบายในมุมของเทคนิคล้วนๆเลยคือ กราฟยังไม่เกิด break of structure กราฟก็เลยยังคงสามารถที่จะไปต่อได้นะครับ เมื่อถึงตรงนี้ไปแล้วทุกคนจะเข้าด้วยอะไร เวลาเห็นเห็นกราฟขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีคน สอง กลุ่มเนาะที่มีโอกาสจะเข้าเทรดต่อ หนึ่ง เข้าหาจุดย่อ buy ก็ต้องใช้ Setup Confirm ใดๆเพิ่มเติมก็มาสามารถใช้ buy ได้ กับอีกคนหนึ่งคือคนที่ชื่นชอบการหาจุดกลับตัวของกราฟก็จะหาโซนถูกไหมฮะ ซึ่งการเทรดจุดกลับตัวได้โซน บางคนอาจจะไปมองว่าเฮ้ยเขาสวนเทรนด์หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ การที่เราจะเทรดจุดกลับตัว มันก็คือเราต้องการจุด U-turn ของกราฟ และการที่กราฟจะ U-turn ได้ก็ต้องขึ้นมาก่อนถูกไหมฮะ หน้าที่ของการเราเป็นเทรดเดอร์คือเราต้องมี checklist มี setup และก็มี confirm ก่อนทำการเข้าเทรดในทุกๆ ครั้งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความผันผวนแบบนี้อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้มีสติได้มีความรู้ได้มีความมั่นใจในการเทรดได้ตลอดนะครับผมฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจแล้วก็พร้อมจะพัฒนาตัวเองเสมอ ผมผมทำอีบุ๊กที่เรียกว่าเป็น เอส เอ็ม ซี รวมท่าสไตล์การเทรดไม่ว่าจะเป็นการเข้าด้วยเรื่องของ Fibo การเข้าด้วย Order Block เอฟ วี จี ที่เป็นท่าสำคัญสำคัญของการเทรดสไตล์รายใหญ่หรือว่าสไตล์ เอส เอ็ม ซี นะครับ อยากจะมอบให้กับพี่ๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ แบบไม่กดไม่กรอข้ามเลยใช้คำว่ากรอข้าม <laughs> แบบไม่กดข้ามนะครับ แล้วฟังแล้วรู้สึกอยากพัฒนาตัวเองเพิ่มนะครับ สามารถแคปหน้าจอว่าเรามาจากไลฟ์นี้ แล้วทักมาว่ารับอีบุ๊กใน ไลน์ แอด Ball Goldricher ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมใน Community Goldricher แล้วเรามาลุยในตลาดนี้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ